I don't ever slow up, no I don't take sh-
มา สิครับอ๋อมาสิครับ
I got no
อย่างนี้ก็สวยสิครับ แล้วก็ปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับสวย
hate this, I'll always show up.
มา หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วเอ็มบัปเป้แล้วก็ซัดลูกนี้หายเลยครับ
I don't ever no love
ฟอร์มของเรา แล้วก็ยังไงเปิดขึ้นมาโค้งลูกนี้โอ
always show up and make a statement.
้
I don't ever slow
นี
no I don't take sh-
่สตัน นิ่ง
I got no love
แล้วก็แล้วก็ลิงจังหวะเทียบลูกนี้โอ้เรียบร้อยบูโน่ลูกรักก็มาดีครับ
and make a statement.
ไปบ้างครับอู้ โล่งเลยครับโล่งเป็น
Everything I do so instinctive and so passionate.
ทุ่ง โล่งเป็นทุ่งแล้วก็
Every word I move so descriptive like an adjective.
เปิด สวยๆหน่อย ดูที่ใครเปิดดูใครเปิดเขาโค้ง
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
เข้าไปก่อนเขาซัด แต่กลาง กลาง
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
แตะจังหวะเดียว แล้วก็ เร็วซัดตรง นี้อุ้ ยไปเซฟ
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
บูโน่ อาเซ ได้ อยู่ แล้วก็ลูก นี้หายสิครับใจเย็น ใจเย็นครับอืมโอเค
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior.
ใช้เติมแล้วใช้เติมแล้วมินามิ โนะมินามิโนะ CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาไต่แรงค์ครับ สอบขึ้นดิวิชั่นสาม ตอนนี้ผมอยู่ดิวิชั่นสี่ ทุกคนอยู่ดิวิชั่นไหนกันแล้วครับ เม้นบอกกันหน่อย ตอนนี้คลิปนี้มาในชุดผสมครับ เอาที่สบายใจ มิโตมะทุกคน ตอนนี้ฟอร์ม A นะ ผมเปิดได้เมื่อครั้งก่อน ไม่เคยนำมาใช้เลยครับ แต่ลองไต่แรงค์ด้วยนักเตะ standard แล้วคงไม่ไปไกลถึงไหนครับ ด้วยฝีมือของผมเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ วันนี้มาในแผน สาม สอง สาม สอง ครับ จัดทีมชุดผสม ลองมิโตมะยืนฝั่งซ้ายดู แล้วก็จุสกุนเด้ร่างล่าสุดครับ การ์ดเขียว ตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด นะ ไปครับ ดิวิชั่นสี่ ต้องการแค่ หก แต้มในการขึ้นดิวิชั่นสาม ครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ สิบ แต้ม มา มาลุยกัน ช่วงหลังๆเจอแต่ สองขีด สามขีดทุกคน ไม่เคยเจอ สี่ขีดเลยครับ ไม่รู้เป็นไง หรือว่าเน็ตผมมันได้แค่นี้ <laughs> ทุกคนเจอกี่ขีด เม้นบอกผมหน่อย ผมได้แค่ สามขีดอะครับ สามขีด สองขีด หนึ่งขีด สี่ขีดไม่ขึ้นเลยครับ เจ้าคาเซโล ไปไว้ขวาเนาะ อ่า แรดฟอร์ด ฟิต ตรงนี้ โอซิมเฮนฟิต เอ๊ ไม่เอาดีกว่า แค่นี้แหละครับ พี่โดยืนหน้าเป้า ไปดูคู่แข่ง แผนนี้เจอบ่อยมากทุกคน สี่หนึ่งสองสาม เจอบ่อยที่สุดครับ ตั้งแต่เล่นมา มา สีเหลือง โอเค มาครับ เจอสีม่วงหน่อย สายม่วง สายม่วง <laughs> ไปครับ อย่าลืมนะครับทุกคน แรงค์ นี้
Well, there's no doubt that this is a game which holds a special
ตัด ที่วันที่ ยี่สิบแปดสิงหานะ
Hello,
ยี่สิบแปดที่จะถึง
place in the
everybody, and
นี้แหละครับ
minds of
welcome to today's
คงไม่ไปไกล
the footballing folk in this
match.
ถึงวันที่สี่ที่เกมจะปิดอัปเดตครั้งใหญ่เนาะ
part of the world. Expectations rising
ไม่แน่ใจว่าจะต่อกันหรือ
and the crowd hoping to be treated to a special contest.
เปล่า เมื่อ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด
It is the perfect backdrop for the players to walk out to.
ครบแล้วก็ เดี๋ยวดูว่า เกมจะประกาศยังไง แรงค์จะต่อไปเลยหรือเปล่า เพราะว่า
It is a venue, this, which simply adds to the spectacle of the game it stages.
คิดว่านะถ้า อัปเดตครั้งใหญ่อะ ก็ คงจะ
One of the
ตัดแรงค์ไปเลยครับ อัปเดตครั้งใหญ่
most impressive arenas in this part of the world.
คงจะ เริ่มใหม่ฮะ แรงค์คงจะ reset เนาะ มาลองดูจังหวะนี้
We have already started here.
ไปครับ โอ้ยแรชฟอร์ดพลิกไม่ได้ เตียโก้อาคาทาร่าครับ นักเตะได้นำคลิปล่าสุด
It's Thiago. Bruno Fernandes.
ใครยังไม่ได้ดูก็ฝากด้วยครับ มาครับ ลองส่องดูอู้ไปไหนอะไปไหนอะ
He's got a sight of goal. No, not quite.
บูโน่ลูกรัก
Bruno Fernandes knew immediately he didn't catch that to his liking, and his face was a, a picture of dissatisfaction.
มา มาดิ เพื่อน ขอแค่หกแต้ม ขึ้นละ มาดิครับ มาดิครับ โอ้ มา มา เปิดงี้เหรอ โดนบีบ เพลสสูง ครับ เพลสสูง
So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular here?
เดี๋ยว ก่อนใจเย็น
Well, when it comes to youth and potential, Peter, it's hard to look past Pedri,
ขวาไป โอ้โห ติดครับ
who is probably gonna have a very busy game here.
นี้ ยังไง โอ้ซ้ายโล่ง โล่งแล้ว
I think
แล้วยังไง
he's got everything that you need to play in, in
แล้ ว ยังไงเปิดขึ้นมาแล้ว โอ้ย
Towering header!
โอ้
He's done well to get his head on that, but couldn't score.
เกือบ
I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending.
ไปไกลๆ เลย
They've got to stop the cross.
มา สายไป ยาวแล้ว ไปแรดฟอร์ดถึง
Gets his pass away.
ถึง
He can run onto that.
ถึงแล้วก็ ดึงจังหวะนิดนึง ดึงจังหวะนิดนึง ดึงจังหวะเข้ากลาง อื้ อ
Now, who's going to be first to this?
แต่อันนี้ โอ้โห ทุกคน มันคลุกคลิก
Played out to the right. Lovely ball into space.
ติดติดขัดขัดโอ้ย
A real chance to break.
ซ้ายโล่งแล้ว ซ้ายว่าง
Now it's Lewandowski, spread out to the left.
ระวังซ้าย ระวังซ้าย อุ้ย คาเซโล โอ้ ย
He's going to be disappointed with that.
แต่อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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 ตั้งหลักก่อน
Lewandowski.
อาเซมิโลครับ ใส่มาเปียด ใจเย็นครับ นิ่งๆ นิ่งๆ เดอริก ฝากไป เคาะไป
If you have just joined us, well, you've missed no goals.
ใจเย็น ขวาว่างอุ้ย ขวาว่าง ไป
João Cancelo knocks it back.
ฝาก ใส่มา
Casemiro.
เคาะทีละนิด ทีละนิดทีละนิด
We're seeing some really good pressure being applied here, Peter, particularly from those guys up front.
โอ้เดลิ กยำในเดลิกทำอะไร
Yeah, and it, it just, I suppose, Jim, denies the others time and space.
โอเค เก็บ ได้ ขวา ขวาไป โอเค
Well, I would call it
ดูแล้ว
blanket suffocation.
อย่าไว้ แทงยา ไว้ แล้วก็ตัก
Every single player is committed to the press,
ลูกนี้ตักมา ที่ โอ้ย
and there's simply no way out.
ไม่ได้ครับ ไม่ถึงเลดฟอร์ด
It is a corner.
เตะมุมครับ มา เตียโก้อาคาทาร่า ผมเคยปั่นลูกนี้นะ ปั่นแบบเนี้ย แล้วก็แฉลบ
And the goalkeeper's got a good palm to that.
คู่ต่อสู้ สองคนนะครับ เข้าประตูไปเลย เตียโก้นี่แหละ
And now a sudden chance to counter.
เดี๋ยวใจเย็น ฝาก
No, the ball needed to be better there.
โอเค
It's a wasted chance.
คาเซโล ออก ซ้ายให้โ
Played out to the left flank.
อ้ ไม่ถึงไม่ถึง เฮ้ยเฮ้ย
Oh, well played, well played.
เฟดเรียบร้อยโอ้โหนิดเดียว
João Cancelo.
นิดเดียวแล้วก็ได้ครับได้บูโน่ลูกรักฝากยัดใจเย็น สวยเคาะติด
Chiesa.
ใจเย็นแล้วหลุดไหม หลุด
He's a sharp little ball here.
หลุด โอ้ยเสียบหลุดเอ้ยเอ้ย
And it's Lewandowski. Lewandowski! Lewandowski made a good run there.
โอเคไหนเออออกไปซ้ายโอ้ไม่ทันแล้วครับศูนย์ ศูนย์ครึ่งแรก
And we hit half-time. So both sides have drawn blanks.
ได้ยิงไหมเนี่ย
They have toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
ได้ยิงแค่ครั้งเดียวทุกคนดูเขาครองบอลสามสิบหกแต่ ยิงสองครั้ง
No goals at this stage, but certainly not devoid of action.
โอ้ย
It is
And just a quick
ขอดู หน่อย
nil nil here at half-time.
reminder today to please drink responsibly. Anyone appearing intoxicated or behaving in an inappropriate manner will be removed.
ยังได้อยู่เนาะ หาเล่นไม่ฟิตด้วยครับ
Thank you very much for your cooperation.
บัปเป้ไหมเนาะมาเอ็มบัปเป้ครับพี่โดต้องออกแล้วล่ะ ไป
Field. Number thirteen,
มาครับยังไงแมตช์นี้ต้องสามแต้มเท่านั้นครับ
That Lewandowski.
สามแต้มเท่านั้นไม่มีเวลา
For the second half.
แล้ว
Number eighteen.
<laughs> ผมต้องไปดิวิชั่นสามให้ได้ครับ แล้วหลุดลูกนี้แรดฟอร์ดก็ซัดโอ้ยติดเซฟโอ้ย
Coming on the field,
โอ้โหนิดเดียวแรดฟอร์ด
number eight.
มาสิครับอ๋อมาดิครับอย่างนี้ก็ สวยสิครับแล้วก็ปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับนับหนึ่งแล้ว
Oh, it's a nice real chance!
นับหนึ่ง
Well, it's hardly a great surprise to see him doing something thrilling, and it should send a strength and courage through every one of his teammates from here.
แล้วครับ ก็มาดี ครับ อ้าว นี่ ซัดด้วยซ้ายครับโอเค
And that is about as cool as they come. He picked his spot expertly.
ดูสิ
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and that was a good example.
ใครยิง <laughs> เจ้ากาเซโล ครับ
Great contact, and
ศูนย์หน้ายิงไม่ได้กอง หน้ายิงไม่ได้แล้วก็ลูกนี้ยังไงครับสวยมากครับตัดได้ลูกนี้พลิกมาแรชฟ
the keeper had very little chance.
Deadlock broken.
อร์ดเข้ากลาง
It's one nil.
แล้วจังหวะ เดียวเร็วโอ้ยจ้านิดเดียวอ่ะ
Well, whatever the manager said in that dressing room at half-time,
โอ้
it's worth the treatment.
ยนิดเดียวโอ้ยปลายนิ้วก้อยหนึ่งศูนย์ครับห้าสิบนาทียังมีเวลานะขอให้ลุงขอให้ลุงเอาดีครับ
Akanji.
มาเปิดสั้นเหรอเปิดสั้นเลยครับเปิดสั้นเลยครับแทงแล้วก็เอ็มบัปเป้
Oh, it's been intercepted. Mbappe, just the goalkeeper to beat.
โอ้ช้าช้าโอ้โห
Ward-Prowse. Dembele. Oh, that's well spotted.
ตัดได้ครับเซมิโลแทงสวย
And they can counter here.
มาหลุดแล้วหลุดแล้วหลุด
Now it's Bruno Fernandes. Now this could be...
แล้วเอ็มบัปเป้แล้วก็ซัดลูกนี้หายเลยครับสองศูนย์ครับนับสอง
There's the hit! A two-goal cushion, and it's looking safe.
โอเคสาม แต้มอยู่ในมือเนาะ ได้ไหม <laughs> เอ้
There was to be only one outcome.
ย สามแต้มอยู่ในมือ ครับ
Well, was there ever any doubt? It made it look like he's done it over and over and over again, and And he has.
ได้นะ ต้องได้สิ สี่หนึ่งสองสามเจอบ่อยมากทุกคน
So that's two now without reply.
บางทีก็ แพ้นะ แล้วก็
Well, that's really winded the opposition.
คิดว่าดิวิชั่นสามคงจะตึงครับ
You can see their manager screaming on the touchline, telling his team to calm down.
โคตรตึงอะ <laughs> ผมเคยใช้ นักเตะ standard
But they'll need to do that pretty quickly.
ขึ้นมาแค่ดิวิ ชั่นสอง
It's composure from here.
ไปไม่ถึงไหนครับ แรงนี้ก็ต้องเจอจัดทีมชุดผสมนี่แหละ เอาทุ่มดิเพื่อน มามามาไม่มีเวลาครับ เอาหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อยครับ
Alexander-Arnold.
มาเพสสูงครับ โอ้ย ขวา บ้าง
He's managed to get himself offside.
โอเค ล้ำหน้า คุณเด้ ร่างล่าสุด ตันเก้าแปดนะ
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred
ผมมี ทั้งผมมีสองร่างนะ แคทเขียวคุณเด้ครับ
Foden.
six.
The referee's awarded a free kick.
ตันอยู่ที่เก้าหกหรือเปล่า น่าจะเก้าหก เขาดีอยู่อย่างคือเล่นแบ็คขวาได้ ร่างนี้ตันเก้าแปดครับ ร่าง ล่าสุด
They're taking a moment to consider their options. It is another opportunity from a set piece they have here.
เด ยองยังไม่ได้เปิดนะ ของ แพ็คนี้แพ็คสัปดาห์นี้ยังไม่ได้เปิดครับ
No, again, there's no way through.
เดี๋ยวรอเก็บเก็บทองฟรีนิดนึง โอ้ลูกนี้ยังไง โอ้ยแต่ได้แต่ได้โอเคเซมโล มาฝาก สวยครับเตีย โก้
Looking to break out here.
เตียโก้โอ้ยดึงไม่ได้ โดน
Now it's Foden.
เขาบุกบุกฝั่ง ซ้าย
And it's Ward-Prowse.
ฝั่งขวาของเรา
He's in plenty of space here.
แล้วก็ ยังไงเปิดขึ้นมาโค้งลูก
Up to meet it!
นี้โอ้ หนึ่งสองครับมาแล้วครับอ๋อเอ็มบัปเป้ครับประธานเป้เรียบร้อยครับลูกนี้
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football.
หนึ่งสอง ตามมาแล้วประมาทไม่ได้นะทุกคน โอ้โห ต้องจบให้ได้ครับเกมนี้ต้องจบให้ได้ ต้องปิดเกมให้ลง
After sixty-seven minutes
So now we're going to get those changes we have been expecting.
ไปครับใจเย็น
number
This is threatening to become a really good game.
เน้นๆหน่อยเน้นๆ หน่อย เอา ล้ำหน้า
Listen, goals change games, and that has changed the whole complexion of this one.
ทุกคนเวลาผมอัดคลิป
Got the momentum now.
อะ แล้วลงแรงไปด้วยบางครั้งมันกระตุกนะทุกคน ถ้าดูไปแล้วก็รำคาญนะ ขออภัยครับ
The pass is intercepted.
โทรศัพท์อายุการใช้งานก็ สองปีสามปี
Final ball not quite right, and his teammates are irritated at that.
แล้วครับ แล้วลูกนี้ ยังไงขออีกลูกขออีก ลูกขออีกลูกปักตักเข้ามาโอ้ย
Oh, it's opened up for him! And it's hoisted clear.
ยังไงตัด ก่อนตัดก่อนใจเย็นใจเย็นลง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 
Threads one in. Now the counter.
ลง ระวังระวังระวังเสียบ
Oh, what a ball he's in here!
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเคลียร์ครับโอ้ ย
He can get that clear.
โอเค
Keep calm and carry on.
โอ้
That's the job in a nutshell now.
ได้อยู่ได้อยู่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับเวลายังเหลือเยอะโอ้
Well seen, saw that coming.
บางทีก็ลนเนาะ
That's positional gold, the utilisation of space.
โคตร ลนอ่ะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่างลนครับบางที
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads
เฮ้ยใจผิด อุ้ยเล่นอะไรวะ ใจเย็นใจเย็นดิ
to still deliver.
เฮ้ยกระตุกกระตุก ไปครับขวาบ้าง เพราะจังหวะเดียวโอ้ติดแล้ว
Oh, good read.
ลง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 อี
Well, they can break here.
กุนเด้กุนเด้แข็งนะทุกคน
Ruben Dias,
ใครไม่เปิดใครเปิดไม่ได้นะกุนเด้ร่างนี้แข็งครับ
chance to break. And that interception was most necessary.
จริงๆร่างร่างก่อนก็แข็งแหละแต่ร่างนี้เขาเน้นอ่า เป็นบิวอัพไง
I think we're about to see a frenetic finish and no half measures from here.
เล่นเซนเตอร์แบ็กก็ เก้าแปด
Well read, nice interception.
ได้อยู่คาเซโลอื ม
Six added minutes has been indicated.
กูเด้ คาเซมิโลกุนเด้ตามตามเปียดแซะโอ้ตักได้ลูกนี้ก็เซ
Now here's the delivery.
ฟไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทดหกนาทีทุกคนไปครับ แทงแทงแล้วซ้ายว่างซ้ายว่างซ้าย
Nice little ball through. And there's his chance to lead the counter.
ว่าง ซ้ายว่างดึงใจโอ้โห
And that's been intercepted.
ปัดผ่านไป ได้นะเป็นของเราละผม ว่านะ
They've won a corner.
<laughs> สามแต้มต้องได้สิอยู่ในมือ โอ้ย
Substitutions taking place.
อยู่ในมือแล้ว
Have their second corner now.
มา ดึงจังหวะครับ
Kostic plays it short.
โอเค ดึงจังหวะดึงจังหวะ เล่นกับจังหวะแล้วก็แล้วก็หมดที่ จานโอเค
And there goes the final whistle.
สามแต้มทุก คน
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
<laughs> เหลืออีกสามแต้มปะ
Just one between them. Mbappe claiming the man of the match award,
ต้องได้สิ สองนัด
and there is very little room for argument.
ขออีกสามแต้ม ครับสามแต้มนี้เก็บไปแล้ว
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
ตอนนี้มีอยู่ สิบสามแต้มนะ
Look, you often need...
อีกสามแต้มจะขึ้นดิวิชั่นสามครับ ไปครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปกันเลยเรามีเวลาน้อยทุกคนเจอสามขีดอีกแล้วครับ ส่วนมากก็จะประมาณนี้แหละครับสามขีด สองพันเก้าแปดสิบสาม ได้อยู่ได้อยู่ สูสีสูสี มาครับ สามสองสามสองใช้เพนอะไรทุกคน เม้นบอกกันหน่อยผมถนัดจริงๆแล้วผมถนัดหน้าคู่นะ เล่นแผนที่มีปีกสูงอ่ะ แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ไม่ถนัดครับ สี่สามสาม นี่ยิ่งไม่ถนัดเลยครับ สี่สองสามหนึ่ง มีนะแต่ไม่ใช้เล่นไม่ถนัดครับ ส่วนมากใช้แผนหน้าคู่อะ ตอนนี้เล่น quick counter นะทุกคนผมเล่น quick counter ตลอดเลยครับ อาริซอน ไปฟิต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 แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน โอ้สีเหลืองอีกละมาเหลืองก็เหลืองเหลืองก็เหลืองวะ เหลืองม่วงอ่ะเห็นไหมสี่หนึ่งสองสามตลอดเลยครับเจอตลอด สี่หนึ่งสองสามแล้วเราก็จะได้สามแต้มอีก
Well, games at this level don't come too much bigger than this one.
<laughs> มา สี่หนึ่ง สองสาม แมตช์ที่สอง
The manager has challenged his players to deliver a statement, a warning shot to prospective opponents for next season.
<laughs> เจอกับ สามสองสามสองเหมือนเดิม ไปครับ เอา
This is it.
ไปดีครับ
Very special feel to it.
ทุกคนอย่า ลืมไปเช็ควันหมดอายุของ eFootball Point นะครับ ผมลงให้แล้ว วิธีเช็ค eFootball Point ทำยังไง
Well, we're underway.
หลายๆคนน้องๆที่เข้ามาเล่น eFootball ใหม่ๆเนาะ
Kostic.
ก็ ลองเช็คดู ครับ
Lovely ball into space.
สำหรับ ไอ ดี ที่เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูจังหวะนี้
Messi with the challenge, and he has given away a free kick.
สำหรับ ไอ ดี ที่ เปลี่ยนหรือว่าแลกรางวัล eFootball Point ไปแล้วนะ ใครที่ถามเข้ามาในเพจเนาะ เพจ pes thai by forfun channel นะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนอีเมลได้นะ แต่ ไอ ดี ไอ ดี สะอาด ไอ ดีที่ยังไม่เคย
Well, it is plumb centre, but it is a fair way out on the very cusp of
ใช้ point เนาะ ยังไม่ เคยแลกของรางวัลใช้ eFootball Point แลกของ รางวัล
credible shooting range.
สามารถเปลี่ยนได้นะครับ สามารถเปลี่ยนอีเมลได้นะ เปลี่ยนอีเมล เปลี่ยนรหัส แต่รหัสนี้เปลี่ยนได้ตลอดครับ มาดูบูโมโอ้บูโม <laughs> บูโน่ลูกรักผม <laughs> ยิงเข้าบ่อยนะบูโน่น่ะอุ้ยเบาไปหน่อยไกลเนาะ
Good stop. That wasn't easy.
eFootball สองพันยี่สิบ สี่ ครับจะอัปเดตวัน
Living up to the occasion here.
ที่สี่นะ
He just loves being out there amongst it.
ย้ำอีกที วันที่ สี่ กันยาครับ สองพันยี่สิบสาม
Now it's Gascoigne.
แล้วไปจบที่วันที่เจ็ดนะทุกคน สี่ วัน ครับสี่
Now it's Mbappe.
ห้าหก เจ็ดนะ
Picked out brilliantly.
สี่ วัน วันที่เจ็ดประมาณบ่ายสามเนาะถ้าไม่เลื่อนนะ แต่ผม คิดว่าเลื่อนแหละ
He's had a hit!
บางทีก็เลื่อนไปนู่นแหละ
Oh, terrific save from the keeper.
ตอน ค่ำอ่ะ
Oh, that's a sparkling save.
ห้าโมงหก โมง บางทีก็สามทุ่มอ่ะ
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
เปิดแล้ว ก็ เปิดแล้วก็อะไรอ่ะ <laughs> ล่มอีกเนาะเซิร์ฟล่มอีก <laughs> ก็เป็นทุกปีครับ eFootball เวลาอัพนะสำหรับคนที่เข้ามาเล่น eFootball ใหม่ๆก็อาจจะไม่รู้นะครับ มา มาดูเต็มมุมแก๊สคอยครับ ปั่นลูกนี้
And that has been cleared.
น่าจะเก็บได้นะ ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ใจเย็น
Casemiro.
นี่ stunning
And now they can spring out of defence.
แล้วก็แรฟฟอร์ดดึงจังหวะเคลียร์ลูกนี้โอ้เรียบร้อยบูโน่ลูกรักก็
And the finish!
มาดีครับ
Yes, it's
ก็มาดีครับ
in! Is this the moment? The moment he made it happen.
ดูตัดได้ครับลูกนี้
The moment they made it happen.
ไหลให้นิ่มๆเลยครับ แล้ว ก็บูโน่ลูกรักครับซัดด้วยซ้ายผมว่าแล้ว
Just so calm under pressure, and he managed to fashion a fine finish.
ลูกรักของผมบู โน่ เป็น hole player ครับ ผมชอบ
Bruno Fernandes demonstrated great strength there.
เล่นนักเตะ hole player นะ เอ่อ
I mean, he really had to hold his man off and just create enough room for him to be able to get the shot away.
ของ ตำนานฝั่งตำนาน ก็ จะเป็น อะไรอ่ะ
And I think it's just top, top play.
ยอนครับ อืม ยอนครับ แล้วก็กาก้านะ
Big occasion, big goal, crucial lead.
ชอบเล่นสองตัวนี้ที่เป็น hole player นะ แต่ถ้าร่างอื่น ก็
This is going to make things very interesting, as their opponents will have to take a risk or two now.
ไม่แน่ใจ ครับ ไม่ค่อยได้เล่น เท่าไหร่ สายไปครับ สวย
Chance to break.
สวยแล้วลูก นี้ก็ไม่ถึง
It's a pretty loose pass.
ใจเย็น อ๋อ อ๋อ มาดิ เล่นหน้าโกเหรอ สวยลูกนี้คาเซโลเซมิโลครับ โอ้ย คาเซ ดักบอลได้ ออกขวาไป คาเซโล แตะจังหวะเดียว แล้วก็พลิกซัดอุ้ยอุ้ย
Great ball, and he's in here.
ยัง
And the counter is on.
ระวังสวนกลับ ระวังสวนกลับ ดักดีๆใจเย็น
Bruno Fernandes.
บุโร ใส่ไหมอุ้ยจัน
Mbappe. Oh, good spread.
ระวัง สวนกลับ
Looking to break out here.
ดึง อุ้ย อลิสัน
And he's there to get it away.
ไปไหนวะ โอเค ก็ยังได้อยู่ ถือว่าอ่านจังหวะดีนะครับ อลิสัน ถ้าฟิตก็กินยากเหมือนกันนะอลิซอนอะ ร่างนี้เป็นร่าง
Kimmich. And now the hit!
ร่างอะไรวะ จำไม่ได้ร่างนี้
Oh, what a wonderful stop!
ใครรู้ครับเด็กหงใครรู้ร่างนี้
Kimmich is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
มาจากแพ็ค ไหนบอกผมหน่อย Player of the Week หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
A lovely little footballing moment.
อ่า ใช่ร่างนั่นเห รอ
Back into the middle.
เอ่อร่างไหนนะ
A communication breakdown there, it seems.
Club Selection เนาะ ประมาณเด็ก หง
So what can they make of this?
ใครรู้ครับถ้าดูคลิปนี้อยู่ช่วยบอกหน่อยครับอลิซอนร่างนี้เป็นเป็นร่างไหน
And it's Gascoigne.
สายว่างครับอู้
Spread out to the left.
โล่งเลยครับโล่งเป็นทุ่งโล่งเป็นทุ่งแล้วก็เปิด
Kostic. He's got away.
สวยๆหน่อยดูที่ใคร เปิดอู้ใครเปิดโค้งๆเข้าไป
Oh, it's played into massive leap.
แล้วเขาซัด
Oh, should really have made more of that.
ประธานประธาน ท่านประธาน
Yeah, that was really sharp. That kind of delivery can play havoc with defences.
โอ้โห เสียดาย คอสติครับเปิดตรงนี้แบบอย่างสวย ถ้าเป็นตัวอื่นน่าจะโหม่งได้นะ อ่าสวย แทงกลาง กลาง
Mbappe.
แตะจังหวะเดียว แล้ว ก็
Chance to shoot. Bruno Fernandes!
เร็วซัดตรงนี้อุ้ยติดเซฟ super save ของ
It's run loose. Who's going to get there?
ใครไม่รู้ อ่าไม่ทัน
Messi.
คาเซเปียด อุ้ยโอเค
Oh, he's going to be disappointed with that.
ได้บูโน่
Casemiro.
เอาเจ้าจัน ไม่ฟาวล์หรอ ระวังหลุดระวัง หลุด
Interesting ball.
ไป แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วลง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 กูเด้กู
And here's the chance to counter. He's shifting through the gears here.
เด้นี่ นี่กูเด้ แข็งนะครับ กูเด้ร่างนี้อู้อู้หุ้ย
Could be trouble here.
โอ้ยอลิซอน
Two added minutes has been indicated.
อย่าเล่นอย่า เล่น ขวาไปครับ คาเซโลจังหวะเดียว
João Cancelo.
ผม ลนไปหน่อยร้อนไปหน่อย ดู ใจเย็นใจเย็น
Could move up a gear here.
โอเค
And there's the end of the first half.
ครึ่ง แรกครับ
So there you have it, a close fought time of football, but one that still had its moments, but ultimately produced just one goal.
ได้หนึ่งแต้ม เมื่อไม่ใช่ได้หนึ่งแต้ม ได้หนึ่งลูก ครึ่งแรกยิงไปหก นะเข้ากรอบ สี่ได้แค่ประตูเดียวทุกคน
A more than decent game up to now.
ของวันเยอะ ห้าสิบแปด สี่สิบสอง
Well, this team has found a real rhythm to their game.
มา
The players seem to have clicked well. There's good union off the ball.
อลิซอนนี่ถ้าฟิตก็กินยาก
The passes are sticking.
นะ
No one's afraid to have a go.
กินเขา ยากครับ กองเต้ก็ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปลงแทนคาเซ
Leading a cagey game here. It's had its moments, and it's one nil at the break.
ไปครับ พอละ เวลามีน้อย มา
And the second half gets underway.
ขอสามแต้ม ขอลุง เอาความ ชัวร์
Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it.
เพื่อความชัวร์ขอ ลุง แล้วแทงแทงโอ้ยแล้วฟอดพลิกพลิกพลิก พลิกแล้วก็
They could even try to, to spoil it from here, we'll see.
เอ้ยไม่ ถึงว่ะ มันหน่วง โอ้หลังจะหลุดกุนเด้
Rashford, well, he was given the time and room initially to hold on to the ball, but eventually he was squeezed that bit harder and the task became too much.
กุน เด้กุนเด้ อลิซอนมัด เอ อระวัง ระวังระวังระวังโอ้ย เฮ้ยระวังยิงไกล อย่าระวังยิงไกลเฮ้ยอลิซอนเฮ้ยเกือบโดน
He'll try from distance. And the goalkeeper watches it past.
They're probably getting frustrated by the lack of chances, I suppose.
กูเด้ เฮ้ย อย่าเล่นหน้ากู เล่นหน้ากูอย่าเล่นหน้ากูโน่ครับลูกรักแทงแล้วลูกนี้เอ็มบัปเป้จังหวะเดียวโอ้ยประธานเป้มันจ่ายแบบ จ่ายแบบ เนาะ จ่ายบอลแบบ จ่ายบอลเรียบจ่ายบอลสั้นอะไรอย่างงี้ค่า ค่าค่าการจ่ายบอลต่ำนะ เอ็มบัปเป้สายครับสายว่างแล้วโล่ง โอ้ยไม่ถึงอะได้ฟอร์ดไม่ถึงครับบีบไป บีบ บีบมา สวยโอ้ คานเซโดครับลงมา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  ลงมาลงมาโอเค คาเซ คาเซนี่ของแมนยู ฤดูกาลนี้เล่นไปสองนัดฟอร์มไม่เข้าหูไม่เข้าตาผมเลย <laughs> ฟอร์มไม่เข้าตาทุกคน มันมันแก่แล้วอะ ไม่ใช่ในเกมนะชีวิตจริง <laughs> โอ้ย ต้องหาตัวตายตัวแทนนะครับ คาเซไม่ไหวอะปล่อยเหมือนกับฤดูกาลที่แล้วเดี๋ยวโอ้โหล้ำหน้าลูกนี้โอเค
Well, it's good stuff. You know, the interest value in this
สามแต้มสามแต้มต้องได้ผมตั้งเปลี่ยนอัตโนมัติไว้ทุกคน เขาเปลี่ยนให้ละ <laughs> ไม่ต้องไป พักครึ่งละ แล้วก็แล้วก็ ขวาว่างแล้วแตะลูกนี้หลุดไหมอืม ได้อยู่ได้อยู่บูโน่ คาเซ ได้อยู่แล้วก็ลูกนี้หายสิครับเรียบร้อยสิครับสองศูนย์ครับนิ่ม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  โอ้ยสามแต้มอยู่ในมือแล้วบอย ขึ้นแล้วดิวิชั่นสามโอ้โหยังเหนื่อย พอแกตคอยครับ แกตคอยก็ตกฟรีเนาะ แล้วแทงเอ็มบัปเป้ลูกนี้ หลุดหลุดอุ้ยมาคัสไม่ใช่เอ็มบัปเป้ครับ ประธานเป้อยู่ไหนไม่รู้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับอืมโอเค สายเติมแล้วสายเติมแล้วมีนามิโนมีนามิโนมีนามิโนขอซัดหน่อยขอซัดอุ้ยผมจะหาเข้าขวาทุกคน ไม่ได้ว่ะ ลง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 เพื่อนลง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  โอเค ไปครับเดลิกเดลิกอย่าเล่นเสียว สายไป ขวาไปกูดิโอ้ยทำอะไรวะ ตายระวังโดนสวนระวังโดนสวนระวังโดนสวนยังไว้ใจไม่ได้ยังไว้ใจไม่ได้เย้ยยังไว้ใจไม่ได้ แซะลูกนี้โอ้โห super save ติดเซฟครับเสียบโอ้ยจาน อะไร เฮ้ย โอ้โห ดีนะมาท้ายเกม โอ้โหจุดโทษทุกคน ซ้ายหรือขวาดี ซ้ายหรือขวาดี ซ้ายหรือขวาขวาไหม ขวาไป อ๋อนี่นี่นี่ super save ก็มาดิครับก็มาดิครับประธานเป้เหรอ มาดิครับ เราเสียได้อีกหนึ่งประตูทุกคน น่าจะได้นะอยู่ในมือแล้วเนาะ นาทีแปดสิบกว่าแล้วเกือบเก้าสิบแล้ว
Diaz is there and he can get that clear.
โอเค ใจเย็น ออกซ้ายว่าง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 ไปเลย
Bruno Fernandes.
ฝาก โอ้ยสวยสวยดึงจังหวะดึงจังหวะนิดนึงโอ้ย เสียบอล
And it's Messi.
ระวังระวัง
Now looking to orchestrate a counter.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง
Great chance!
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนมันจะชนะทุกคนคนมันจะชนะ โอ้ยยิงยังไงก็ไม่เข้าครับ
Four minutes stoppage time.
คนมันจะ ชนะ
Well, they can break here.
ทดสี่ นาทีไปครับ สวนกับ quick counter ครับ quick counter ไปครับ
You can never be short of runners into space, as long as the space left behind
ไปแล้วพี่โดพี่โดมาตอนไหนไม่รู้ไหลนิ่มๆง่ายๆง่ายๆฝากเข้ากลางแล้วก็ซัดลูกนี้โอ้ยติดเซฟ
is filled.
อุ้ยเสียดาย
The whistle has gone and it is all over.
เสียดาย โอ้เรียบร้อยทุกคน
A statement win on a crucial day,
สามแต้มที่เราต้องการเอ้ยผ่านเว้ยผ่าน
and now major tests await.
ดิวิชั่นสามครับโอเค
Your final thoughts, Jim?
โอ้ ออกไปเลยทุกคน
What a game, what a performance, and right when they needed it, Peter.
<laughs> ออกไป เลยครับพี่น้อง
How many teams have in the past got it so wrong on the day
โอเคครับทุกคน ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปใครยังไม่ได้
and took
กด sub ฝากกด
a long time to recover or,
sub กดไลค์ให้ FORFUN Channel ด้วยนะครับ
or worse?
คลิปนี้ หากมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยครับ
I just think we should offer our congratulations.
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า FORFUN Channel ผมทำได้
That's it for tonight's match, so it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me and to wish you all a very good evening.
คุณก็ทำได้ เชฟฟี่กันเลยไปก่อนแล้วครับ สวัสดี ครับ บาย
Hello, attendees. This is a hostage.